ใครๆก็คิดว่าการออกกำลังกายแบบโยคะเป็นการบริหารที่ทั้งเก่าและแสนจะคร่ำครึ ดูแล้วไม่น่าจะได้ผลอะไรเลย ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าเป็นของเก่าแก่ คุณสังเกตบ้างไหมครับ เดี๋ยวนี้อะไรๆที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ก็มักจะไปรื้อไปค้นของโบราณโบราณมาใช้ทั้งนั้น ทำไมล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะของเก่าเป็นของดีหรอกหรือ ทั้งยาทั้งสมุนไพร หรือว่าการเอาดินเอาต้นหมากรากไม้มาพอกหน้า เอามาอบตัวให้สวยงาม ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ แล้วโยคะล่ะ โยคะนี่กำเนิดมาแล้วตั้ง 6,000 ปีที่แล้ว ที่ประเทศอินเดียแถบภูเขาหิมาลัย คุณคงจะทราบดีว่า เมื่อมีโยคะก็ต้องมีโยคี เมื่อสมัยก่อนก็มีโยคีอีกรูปหนึ่ง ชื่อปตัญชลี ท่านได้รวบรวมสูตรโยคะที่มีทั้งหมด เก็บบันทึกเอาไว้เมื่อ 400 ปีมาแล้ว ก็มีทั้งโยคะสูตรเทวดานิกาย ซึ่งท่านได้คิดค้นขึ้นมาได้มากมายถึง 84,000 ท่า ซึ่งจะช่วยให้ทุกระบบในร่างกายทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ 84,000 ท่า คนอย่างเราๆคงทำกันไม่ไหวเป็นแน่ ท่านก็เลยมาคิดค้นและมาเลือกอีกทีหนึ่ง ว่าท่าอะไรบ้างที่ให้ประโยชน์กับร่างกายมากที่สุด ทำให้ร่างกายทุกสัดส่วนได้ออกกำลังกายจาก 80,000 กว่าท่า จึงเน้นเสียจนเหลือเพียง 20 กว่าท่าเท่านั้น เราเรียกกันว่าท่าพื้นฐาน มีสอนกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ซึ่งก็รวมถึงที่สุนีโยคะสถานของอาจารย์สุนียุวจิตติด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต่อไปนี้เป็นรายการกลับสู่ธรรมชาติ วันนี้เราจะเสนอโยคะเพื่อสุขภาพ โยคะนั้นเกิดในประเทศอินเดียมานานมากเลยนับเป็นพันๆปี และเข้าใจว่าเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ก่อนอื่นขอนำท่านผู้ชมเข้าไปทราบความเป็นมาและเป็นไปของโยคะด้วยกันค่ะ ประวัติความเป็นมาของโยคะ ซึ่งเกิดในประเทศอินเดียมานับเป็นพันๆปี เนื่องจากว่ามีองค์กรนักโบราณคดีได้ไปขุดค้นพบองค์ฤาษีดัดตนนะคะ ระหว่างหุบเขาชื่อฮาราปากับโมฮันโจดาโร ก็พบ รูปปั้นของฤาษีดัดตนในท่าโยคะมากมาย ก็เป็นที่ยืนยันได้ว่าโยคะนั้นได้เกิดมาเป็นเวลานานเป็นหลายหลายพันปี แล้วก็ได้พัฒนาเรื่อยมาในทวีปอินเดียจนถึงปัจจุบัน โยคะนั้นก็มีหลายประเภทและก็หลายสาขา แต่สาขาที่มีประโยชน์แล้วก็จำเป็นที่จะต้องฝึกนะคะ คือเรียกว่าหัตถโยคะ คำว่าหะเทียบทาง ธรรมดานี้ก็คือพลังบวก และก็ถะเทียบเท่ากับพลังลบ เพราะฉะนั้นการฝึกหัตถโยคะต้องการให้พลังบวกพลังลบในร่างกายมนุษย์นั้นสมดุล เมื่อทั้งสองอย่างนี้สมดุลร่างกายเราก็จะมีสุขภาพดี
โยคะในประเทศไทยเริ่มเข้ามาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านเรียกว่าวัดโพ ทรงซ่อมแซมวัดนี้จนถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาล ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้งโดยให้เขียนตำราวิชาการต่างๆ เช่นตำรายา ตำราการนวด จารึกไว้ เพื่อให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้
โยคะในประเทศไทยเข้าใจว่าเข้ามาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมาพอถึงในสมัยรัชกาลที่ 3 ท่านก็ประทานให้ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพน ท่านก็ได้โปรดให้สร้างองค์ฤาษีดัดตนในท่าโยคะมากมาย ซึ่งก็ได้มีอยู่ที่วัดพระเชตุพนหรือที่เรียกว่าวัดโพมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ทำไมโยคีถึงต้องฝึกโยคะ โยคีนั้นถ้าเผื่อจะไปเป็นฤาษี ฤาษีคือโยคีที่จะถือสันโดษนะคะ แล้วก็ ปลีกวิเวกไปบำเพ็ญพรตในป่าเชิงภูเขาหิมาลัย เพราะฉะนั้นต้องฝึกโยคะให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง ถึงขนาดที่ว่าฝึกโยคะขั้นสูงขั้นใดขั้นหนึ่งเสียก่อน เพื่อต้องการให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เมื่อไปอยู่ในป่าก็จะไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บนานาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโยคีต้องฝึกโยคะ ส่วนฤาษีนั้นก็ต้องฝึกโยคะให้ได้ขั้นสูงขั้นใดขั้นหนึ่งเสียก่อน ที่จะไปปลีกวิเวกค่ะ โยคีกับฤาษีต่างกันอย่างไร โยคีนั้นคือผู้ฝึกโยคะ แต่สามารถอยู่กับครอบครัวได้ ส่วนโยคีจะกลายเป็นฤาษีนั้น ฤาษีคือโยคีที่ต้องการไปปลีกวิเวกหรือถือสันโดษ เพราะฉะนั้นต้องฝึกหัตถโยคะเนี่ยนะคะ ให้ถึงขั้นสูงขั้นใดขั้นหนึ่งเสียก่อน เพื่อที่จะให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บในป่าที่จะไปปลีกวิเวก เพราะฉะนั้นโยคีกับฤาษีต่างกันอย่างนี้นะคะ คือ ฤาษีต้องผ่านโยคีเสียก่อน แต่โยคีไม่จำเป็นต้องเป็นฤาษีก็ได้ค่ะ ประโยชน์ของโยคะนั้นมีมากมายนะคะ จะขอพูดถึงประโยชน์ทางสุขภาพกายก่อน ทางด้านกายนั้นเนี่ยนะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยนะคะมีข้อต่อยืดหยุ่นได้สะดวก กล้ามเนื้อนะคะยืดหยุ่นสะดวกแล้วก็แข็งแรงทำให้รูปร่างได้สัดส่วนตามวัย ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราฝึกโยคะเนี่ยก็จะทำให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยไปเลี้ยงทุกระบบในร่างกายให้แข็งแรง เมื่อทุกระบบแข็งแรงแล้ว เราก็จะมีความต้านทานในร่างกายสูงขึ้น ก็จะต่อต้านเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย ในขณะเดียวกันเมื่อเราเจ็บป่วยนะคะ จะเป็น โรคทั่วไปปวดหลังกังวลเครียดนอนไม่หลับอาการเหล่านี้ เราก็จะมีท่าของโยคะเนี่ยที่ช่วยบำบัดได้ เพราะฉะนั้นการฝึกโยคะได้ทางจิตใจได้ด้วย ทีนี้ทางสุขภาพจิตนั้นในขณะที่เราฝึกโยคะ เราจะต้องมีการหายใจคุมท่าของแต่ละขั้นตอนของการเคลื่อนไหวของท่า สมาธิของเราก็จะอยู่กับการเคลื่อนไหว ในขณะเดียวกันสติก็ต้องอยู่กับตัว เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยในตัว เมื่อเราได้ฝึกโยคะ ทั้งท่าแล้วก็การหายใจแล้วก็การผ่อนคลาย ก็จะทำให้เราเกิดพลังจิตสูงขึ้น เราก็จะ มีเกิดปัญญารู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดที่จะตัดสินใจได้ สรุปแล้วการฝึกโยคะนั้นจะทำให้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตสมบูรณ์ค่ะ การเตรียมตัวก่อนฝึกโยคะมีข้อแม้ที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติคืออย่าให้ท้องอิ่มเกินไป ถ้าได้ฝึกตอนเช้านะคะ อากาศที่บริสุทธิ์ ในสถานที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกก็จะมีประโยชน์มาก แต่ถ้าพอมีคนเยอะๆ เราก็อนุโลมให้ฝึกในห้องปรับอากาศได้ เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ขออย่าให้รัดรึงมากเกินไป เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย แล้วก็ใช้เสื้อผ้าที่เป็นธรรมชาติก็จะดีที่สุดเลย คือผ้าฝ้ายนะคะ และก็สถานที่ที่ฝึกหรือพื้นที่จะฝึกนั้น ขออย่าให้ฝึกบนที่นอน ฝึกบนพื้นแข็ง จะใช้ผ้ารอง2ชั้นเพื่อที่จะรองหลังก็ได้ แล้วก็ในขณะที่ฝึกนั้นขอให้ ตั้งใจฝึกหายใจให้ถูกต้องนะคะ แล้วคนที่จะฝึกโยคะ พวกเครื่องประดับทั้งหมดเนี่ยต้องถอดออกให้หมด เข้าห้องน้ำปัสสาวะให้หมด ถ่ายอุจจาระให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้วิธีปฏิบัติ ส่วนคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ อย่างเช่นโรค ซึ่ง มีปัญหาที่จะจำเป็นจะต้องมีครูโยคะที่ชำนาญคอยดูแล อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ อันนี้ต้องปรึกษาครูโยคะ ที่มีความชำนาญนะคะ แต่ฝึกได้จะมีท่าเฉพาะและก็บางท่าเนี่ยจะฝึกไม่ได้ครูผู้ชำนาญจะบอกให้เองแต่ฝึกได้ และท่านผู้ใดที่มีโรคที่เกี่ยวกับ คุณหมอจำเป็นต้องบอกว่าต้องผ่าตัดก็ต้องไปทำผ่าตัดเสียก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วค่อยมาฝึกกันได้นะคะ อันนี้วิธีเตรียมตัวค่ะ
วิธีฝึกหัตถโยคะ ต้องมีการหายใจเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยหายใจช้าเข้าลึก ออกยาว เพราะเหตุว่าเราจะได้ตัวออกซิเจนหรือตัวปราณ ปราณนั้นคือพลังชีวิต พลังธรรมชาติ เราสามารถสูดเข้าไปเพื่อไปฟอกโลหิตให้บริสุทธิ์ จะได้ไปหล่อเลี้ยงทุกอวัยวะ ทุกระบบให้แข็งแรง และต่อไปนี้จะเป็นการแนะนำท่าหัตถโยคะ พร้อมทั้งประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกท่านั้นๆ เชิญชมได้เลยครับ ท่าหายใจแบบโยคีสมบูรณ์แบบ เป็นการหายใจด้วยปอดส่วนล่าง ปอดส่วนกลาง และปอดส่วนบน ผู้ฝึกท่านี้ช่วยให้ออกซิเจนและปราณเข้าไปฟอกโลหิตให้มีคุณภาพ เป็นการบริหารปอดทำให้ปอดมีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ทำให้มีสมาธิและจิตใจสงบ ท่าไหว้พระอาทิตย์เบื้องต้น ท่านี้ช่วยข้อต่อหลัง กล้ามเนื้อ ยืดหยุ่น สะดวก ท่าไหว้พระอาทิตย์สมบูรณ์แบบ ท่านี้ช่วยข้อต่อกล้ามเนื้อ ทั่วร่างกาย ยืดหยุ่น สะดวก การไหลเวียนของเลือดดีทำให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่า ถ้าตัว L ทีละข้าง ฝึกแล้วช่วยให้ขา ข้อต่อ สะโพก กล้ามเนื้อหลัง แข็งแรง แก้อาการปวดหลัง ถ้าตัว L สองข้าง ช่วยลดไขมันหน้าท้องและโคนขา ท่างอเข่าทีละข้าง เป็นการบริหารข้อเข่า ข้อต่อสะโพก แก้อาการปวดเข่า ขับลมที่หมักหมมค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร ลำไส้ แก้อาการท้องผูก นอกจากนี้ยังช่วยลดไขมันสะโพก ต้นขาและหลังด้วย ไขมันสะโพกและต้นขา ท่าตั๊กแตนเดี่ยวทีละข้าง ท่านี้ช่วยกล้ามเนื้อหลัง สะโพก ขา แข็งแรง ช่วยในด้านสมรรถภาพทางเพศ ท่าตั๊กแตนเดี่ยวสองข้างพร้อมกัน ช่วยให้อวัยวะในช่องท้องได้รับโลหิตไปหล่อเลี้ยงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะมดลูกและปากมดลูก ป้องกันไม่ให้เกิดโรคเกี่ยวกับมดลูก ช่วยกล้ามเนื้อสะโพกให้กลมกลึงได้สัดส่วน ท่าวัชระเบื้องต้น ช่วยป้องกันไม่ให้ข้อต่อหัวไหล่ยึด ป้องกันการปวดแขน ลดไขมัน ต้นขา สะโพก และหน้าท้อง ท่ากระต่าย ท่านี้ใช้แทนท่าศีรษะอาสนะสำหรับผู้ฝึกด้วยตนเองจะไม่เกิดอันตราย ช่วยเพิ่มความจำและชะลอความชรา ท่าเด็ก ท่านี้ช่วยระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 เฉียบคม ด้านการได้ยิน การมองเห็น การได้กลิ่น ลิ้มรส และประสาทสัมผัส ท่าสงบจิตแบบ 90 องศา และท่าสงบจิตสมบูรณ์ ท่านี้ช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายความเครียด นอนหลับสบาย ลดความวิตกกังวล และทำให้เลือดไปเลี้ยงต่อมไทรอยด์ได้ดี ท่าศพอาสนะ ท่านี้ช่วยผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นการพักผ่อนทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง หลังจากฝึกท่านี้จะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า พร้อมที่จะไปปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทั้งหมดนั้นก็เป็นท่าพื้นฐานในการฝึกโยคะที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากการฝึกในท่าต่างๆ จำเป็นจะต้องศึกษา เรียนรู้ และทำความเข้าใจก่อนการฝึกปฏิบัติจริงนะครับ
โยคะเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่กล่าวถึงวิธีควบคุมร่างกายและจิตใจ ให้ทำหน้าที่สัมพันธ์กันอย่างมีประสิทธิภาพยิ่ง ทางหลักวิชาโยคะเชื่อว่าในร่างกายมนุษย์นั้นมีพลังบวกและพลังลบ ฉะนั้นวิธีฝึกโยคะเพื่อต้องการให้พลังบวกและพลังลบในร่างกายมนุษย์เรานั้นสมดุล เราถึงจะมีสุขภาพที่แข็งแรง
การฝึกโยคะเป็นวิธีการออกกำลังกายอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้ชมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ควรทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทางรายการยินดีจะเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความรู้ดีๆอย่างนี้ ไปยังท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมติดตามชมนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ